พอดีว่าหนูมีปัญหาเรื่องที่บ้านนิดหน่อยอะค่ะ
แล้วขาดเหลืออะไรอยากได้อะไรไหม
หนูอยากได้พัดลมให้แม่ค่ะ
พัดลมโอเคไปเดี๋ยวไปกับฉัน ไอ้เจ้าใหม่เนี่ยสอนไม่เคยจำเลย บอกให้แยกขยะแล้วเอาไปล้าง แล้วไปใส่ขยะรีไซเคิล ไม่ แม่บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยให้แยกขยะเศษอาหารนะเททิ้งในกล่องเศษอาหารก่อนแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แยกขยะไว้เป็นขยะรีไซเคิลเนี่ยเดี๋ยวเขามาเก็บขยะเขาจะได้เก็บไปไง
โหแม่จะจริงจังอะไรกับการแยกขยะเนี่ยฮะ จะสมัครเป็นนายกเหรอ
ก็จริงจังสิ
ฮะจะสมัครเป็นนายกเหรอ
แกมาพูดอย่างนี้นะเดี๋ยว เวลาเขามาเก็บขยะเขาจะได้เก็บไปง่ายๆไงอันนี้ขยะสะอาดเรียบร้อยเขาก็อยากเก็บให้แกไปเก็บขยะสกปรกแล้วมันเน่าแกจะเก็บไหม ไปมาทำเลยลูกมาเลยงั้นเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวนะ
โอ้ย
เร็วๆมานี่จะทำให้ดู หลายครั้งแล้วนะแกเนี่ย มานี่มานี่ตามแม่มานี่ เนี่ยเทเศษอาหารนี่รวมกันในถังเศษอาหารนี่เดี๋ยวแม่จะไปทำเป็นปุ๋ยหมัก เห็นไหม เทอย่างนี้แล้วก็ไปล้างนี่
โอ้ยทำให้มันยุ่งยาก
มันจะยุ่งยากอะไรใหม่ก็ล้างเห็นไหม ล้างให้มันสะอาดแค่นี้แหละ เห็นไหม
อืม
ไม่ให้มันมีกลิ่นส่งกลิ่นเน่าเหม็น คนที่เขาเก็บขยะเขาก็อยากจะเก็บไง เนี่ยเห็นไหม ล้างเนี่ย เนี่ยทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ล้างอีกทีนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยกับเมื่อกี้ แกว่าไหนน่าจับกว่ากัน ก็นั่นไงอันนี้มันสะอาดอ่ะคนเก็บขยะเขาก็อยากจะเก็บเขาก็ไม่ชอบของมันเน่าเหม็นหรอก ไปอันนี้ไปใส่ขยะรีไซเคิลแล้วก็เอาถุงไปไว้หน้าบ้านด้วยวันนี้มันศุกร์แล้วเดี๋ยวคนเก็บขยะเขาจะมาเก็บไป
แม่ เดี๋ยวอีกสักพักหนูจะออกไปเก็บขวดขายแล้วนะ ถ้าไปสายอ่ะเดี๋ยวมันร้อน
จะไหวไหมลูกฮะ
ไหวสิแม่ มีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะแม่ เขาชอบเอาขวดมาวางไว้หน้าบ้านทุกวันศุกร์เลยนะ ขวดที่เขาเก็บอ่ะโอ้สะอาดมากแม่ ไม่มีคำว่าสกปรกเลยนะ โอ้ยกับขวดใหม่อะแม่มันเขาจงใจเอามาวางให้หนูยังไงก็ไม่รู้
เขาคงจงใจนั่นแหละลูก อย่าลืมขอบคุณเขานะถ้าหากเจอเขานะลูกนะ แล้วเนี่ยลูกจะไหวไหมเนี่ยเริ่มร้อนแล้วเหมือนกันนะ
งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปดีกว่าแม่
เอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะแม่หนูไปก่อนนะ
จ้ะ โชคดีนะลูก
ค่ะ
ร้อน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  ขยะยังต้องล้างเลย ทำอย่างกับมีญาติเป็นคนเก็บขยะ
ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านนี้จริงๆเลยนะคะ เหมือนรู้ว่าหนูจะมาเก็บขวด เอาไปหมดเลย ขอบคุณนะคะ
เอาเดี๋ยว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 
ขอบคุณค่ะพี่เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
ในที่สุดเราก็เจอตัวสักทีหนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่เอาขวดมาวางไว้ให้หนูเก็บตลอดเลย
เห็นสักทีผู้โชคดีที่ได้ของรางวัลจากบ้านเนี้ย
ขวดพี่สะอาดมากเลยนะคะ
จ้า เอาเราอายุเท่าไหร่เนี่ยท่าทางยังเด็กอยู่ไม่ไปเรียนหนังสือเหรอ
หนูจบม.3 มาค่ะ พอดีว่าหนูมีปัญหาเรื่องที่บ้านนิดหน่อยอะค่ะ หนูก็เลยต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็แม่ไม่สบายด้วยเมื่อก่อนแม่ไปขายของที่ตลาดแต่ตอนนี้โรคระบาดมันเยอะอะค่ะเขาก็เลยปิดตลาดไป หนูทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะคะ
เอา แล้วขาดเหลืออะไรอยากได้อะไรไหม ฮะที่บ้านยังขาดแคลนอะไรหรือเปล่าที่ฉันพูดเนี่ยฉันไม่ได้ดูถูกอะไรหรอกนะแล้วฉันก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะด้วยแต่ถ้าฉันน่ะพอช่วยได้ฉันก็อยากจะช่วย
หนูอยากได้พัดลมให้แม่ค่ะ
พัดลม
พอดีว่าบ้านหนูไม่มีพัดลมเลยแล้วก็แม่ก็ร้อนด้วยแล้วก็แม่ไม่สบายด้วยอะค่ะ
เออช่วงนี้อะอากาศมันร้อนนะร้อนมากเลย โอเคไปเดี๋ยวไปกับฉัน
พี่จะไปซื้อให้เลยเหรอคะ
ก็แม่เธออยากได้พัดลมไง พัดลมถ้าตัวเป็นหมื่นอะฉันก็ไม่ซื้อหรอกแต่ไปดูก่อนเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่
ถ้าฉันซื้อได้ฉันก็ซื้อให้นะ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ไป ไป ไม่ ฝากไปส่งแม่ไปซื้อพัดลมหน่อยเอากุญแจรถมาด้วยนะ
ไปไหนอะแม่
มาสิไปซื้อพัดลมเร็ว
แม่หนูมาแล้
โอ้ แล้วลูกพาใครมาแล้วเนี่ย
โอ๊ยพี่คะนั่งด้านบนเลยค่ะ
ค่ะคุณ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
เนี่ยสองคนเนี้ยที่หนูบอกที่หนูไปเก็บขวดบ้านหลังใหญ่อะแม่
อ๋อขอบคุณมากนะคะคุณ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ น้องเมจิเขาเป็นเด็กดีมากค่ะ
ค่ะ
เก็บขวดช่วยแม่เนาะแล้วก็เลยซื้อพัดลมมาฝาก ฉันกับลูกอะก็ไม่ได้มีเงินเยอะหรอกนะคะแต่ว่า ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้อะค่ะเห็นว่าน้องเมจิเขาอยากได้พัดลมเพราะที่บ้านยังไม่มีพัดลมเนาะอากาศมันร้อนก็เลยซื้อมาให้อะค่ะ
ค่ะ โอ้คุณไม่น่ารบกวนเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แค่หาของให้น้องเขาอะ ก็ดีใจกันมากแล้วล่ะค่ะน้องเมจิขอบคุณคุณเขาด้วยดิลูก
จ้าไม่
ค่
ขอบคุณนะ
เป็นไรจ้
ะ
คะขอบคุณนะคะ
า เดี๋ยวเราให้พี่ใหม่ประกอบให้เลยเนาะทำให้พัดลมให้เลยนะคะ ได้เย็นเนาะ
ค่ะ
โอเค
ไปไปไป ลูก เราเปิดดูซิ เบอร์3เลย โอ้โห
เย็นแล้ว
เย็นมากเลยแม่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
โอ้ยเย็นสบายแม่เราไม่ต้องใช้กระดาษพัดอีกต่อไป โอ้เย็นมาก
ถ้าพัดลมมีปัญหาก็บอกฉันละกันเพราะว่าเขารับประกันมอเตอร์3 ปี
อ๋อ แม่
ยี่ห้อนี้เขาบอกว่าทนนะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้า มีความสุขก็ดีแล้วงั้นฉันไปก่อนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
แล้ววันศุกร์ก็ไปเอาขวดนะเมจิ
ได้ค่ะ
ไป